นี่ฝีมือนายเหรอยุพราช
ใช่ เพื่อเธอเลย นี่ฟังนะ ฉันรู้เนี่ยว่าเธอทำงานเหนื่อยตั้งแต่เช้า เธอต้องการการดูแลและก็เอาใจอะนะ เอาละมานั่งนี่มา แล้วก็ใจเย็นผ่อนคลาย
นายนี่ใจดีจริงๆเลยนะ รู้ได้ยังไงว่าฉันต้องการอะไรเมื่อไหร่ยังไงบ้างนะ
ใจเย็นนะนั่งลง ฉันสั่งอาหารโปรดมาให้ด้วย โดยเฉพาะพาสต้ากับน้ำผลไม้ ฉันรู้ว่าเธอชอบมาก แล้วก็หิวด้วย เธอหิวใช่ไหมล่ะฮะ เอาละกินต่อเลย
ฟังนะยุพราช ฉันดีใจมากที่นายมาที่นี่ ฉันยังสงสัยอยู่เลยว่าฉันน่ะจะทนนักมวยนิสัยเสียนั้นได้มากแค่ไหน นิสัยแย่มาก อยู่ได้แล้วเหมือนเป็นบ้าเลยล่ะ เขาไม่มีเหตุผลเลยอ่ะตรรกะเขาเพี้ยนมาก ฉันไม่เข้าใจเขาเลย ทำไมคนแบบนั้นถึงดังได้นะ ฉันอยากจะตบหน้าเขาให้หน้าสั่นไปเลยล่ะ
นี่ทวิงเกิล ฉันพาเธอมา เธอจะได้ลืมร็อกกี้แล้วก็ผ่อนคลาย นี่เธอกำลังหัวเสียนะ แล้วก็ใจเย็นได้แล้ว เอาล่ะ เธอโฟกัสเรื่องอาหารก็พอ มันอร่อยมากเลย ตั้งใจกินฉันหมายถึงตั้งใจกินหน่อยนะ ของอร่อยแบบเนี้ย กินสิทำไมไม่กินเล่า กินสิ
ก็ใช่นะ ฉันควรลืมเขาดีกว่า
ใช่แล้ว
นี่รู้ไหม ฉันน่ะรู้สึกแย่แทนพลวีมากเลย หวังว่าพลวีจะรู้ท่าแท้ของเขาในเร็ววันนี้นะ เพราะไม่งั้นแล้วก็พลวีจะต้องทรมานไปตลอดชีวิตของเธอแน่เลย คนแบบนั้นรักไปได้ยังไงก็ไม่รู้
ทำไมจะไม่ได้หรอ พลวีอาจจะเห็นข้อดีในตัวเขาที่เรามองไม่เห็น แล้วร็อกกี้เนี่ยอาจจะหลงรักพลวีมากก็ได้ อาจจะดูแลกันอย่างดีแล้วก็รักกันมากด้วยก็ได้ รักทุกอย่างที่พลวีทำซึ่งเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยมันก็คือ สิ่งที่เหมาะสมสำหรับคู่ชีวิตใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ และในชีวิตเธอ เราก็จะเจอคนที่ทั้งที่เราชอบและไม่ชอบแต่ถ้าเรารักใครแล้วก็จะปรับตัวกันให้เข้ากันได้ อย่างเช่นฉันเนี่ย ฉันเป็นเพื่อนเธอเพื่อนรักของเธอ เธอก็ยังทนได้ใช่ไหม
ก็ใช่นะ หวังว่าร็อกกี้จะทำให้พลวีมีความสุขนะ
พอกันที ฉันทนสองคนนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ยุพราช แกพรากทุกอย่างไปจากฉัน ครอบครัวฉัน ทวิงเกิล ชีวิตของฉัน วันนี้ฉันจะจบเรื่องทุกอย่างเอง ยุพราชลูตรา เตรียมตัวตายได้เลย
กุล ทำอะไรเนอะ จะทำอะไรของเธอนะ
ปล่อยนะ
เธอสิปล่อยอยากจะทำตัวต่ำๆเหมือนกับยุพราชเหรอ อย่าลืมนะว่าเธอน่ะคือกุลสารนะ ไม่ใช่ยุพราชลูทรา กุลที่ฉันรู้จักน่ะ ไม่มีทางทำอะไรแบบนี้แน่นอน กุลฉันเข้าใจว่าเธอโกรธแล้วก็เกลียดแค่ไหนนะ แต่ฉันขอร้องอย่าตาบอดแบบนั้น เธอน่ะเข้าใจผิดชอบชั่วดีใช่ไหม อยากจะแก้แค้นเหรอเดี๋ยวฉันจะช่วยเอง แต่ไม่ใช่การฆ่าแกกันแบบนี้ เราจะใช้วิธีอื่น ไปเถอะ ไปสิ
ค่ะเบเบ้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ยุบรากับหนูโอเคดีค่ะ เราจะต้องอยู่ที่นี่เพราะว่าร็อกกี้เขาอยู่ๆก็บ้าขึ้นมาแต่ว่าเราจะไปหลังจากที่ปิดงานที่นี่นะคะ โอเค โชคดีค่ะเบเบ้ บาย
ไงทวิงเกิล นั่งก่อนสิเรามากินอาหารเช้ากัน
ไม่ละขอบคุณนะยุบรากับฉันจะกินอาหารด้วยกันนะ
โอเค
ว้าว อาหารเช้านี่ น่ากินมากเลย มันฝรั่งยัดไส้ผักผัดกับนมน่ากินมากเลย
นั่นมันเป็นเมนูโปรดของคุณที่ชอบกินนี่นะ เขาชอบมันฝรั่งยัดไส้กับโยเกิร์ตมาก
รู้ไหมพลวี เราจะกินอาหารเช้าแบบราชาให้ตลอดไปเลย
คุณก็เคยพูดแบบนั้นเหมือนกันนี่
การจัดการทุกอย่างนี่ มันสำหรับการแถลงข่าวใช่ไหม แล้วส่งคำเชิญออกไปหรือยัง ผมบอกให้จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยนี่ พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราส่งคำเชิญไปให้แขกที่จะมางานมั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกอย่างกำลังเกิดขึ้น ไม่มีปัญหาแน่นอน
นี่ไม่หยุดเลยนะ ถ้าจะกินก็สั่งสิ
นี่ขอกินด้วยสินี่
ไม่ได้ พลวีฉันแบ่งปันทุกอย่างได้นะแต่ฉันไม่แบ่งปันอาหารเช้ากับใคร
กุลของฉันก็ไม่แบ่งอาหารเช้าให้กับใครเหมือนกัน
ใช่แล้วทวิงเกิล ผมอยากให้งานนี้เต็มไปด้วยคนดังๆ เอาให้หรูหราให้ทุกคนที่มางานต้องทึ่งไปเลย ยังไงแล้วทุกคนก็รู้นี่ ว่าร็อกกี้สิงห์ไม่เหมือนใคร
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้ว สามีของคุณหายไปไหนล่ะ หรือว่าเขากำลังแอบไปอู้งานหลังจากที่ทิ้งงานให้คุณ แล้วปล่อยให้คุณทำงานคนเดียวอย่างนั้นล่ะ
ขอโทษนะคะคุณร็อกกี้ กรุณาอย่าพูดถึงสามีฉันแบบนั้นค่ะ อย่าให้มันมากเกินไป สามีของฉันกำลังทำงานให้คุณอยู่ งานของคุณจะสมบูรณ์แบบได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งมาก แต่ว่าไม่มีใครในโลกนี้ทำงานหนักเท่ายุพราชอีกแล้วล่ะค่ะ
นี่กาแฟพิเศษฝีมือร็อกกี้เลย เพื่อคุณ
เอาไปสิทวิงเกิลเขาน่ะทำกาแฟอร่อยมากเลยนะ
นี่มันกาแฟสูตรเดียวกับที่คุณชอบเลยนี่นา ฉันก็เคยชงกาแฟแบบนี้เพื่อเขา นี่มันอะไรกันน่ะพระเจ้า ทำไมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับร็อกกี้ ถึงเหมือนกับคุณไปหมดเลยล่ะ
ทวิงเกิลโอเคไหม
ฉันขอตัวไปห้องน้ำนะคะ
ทวิงเกิลที่น่าสงสาร คงรู้สึกแย่มากสินะ นี่แค่จุดเริ่มต้นทวิงเกิล คอยดูให้ดี ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ฉันจะทำให้เธอบ้าเลย คอยดูให้ดีก็แล้วกัน
ไงที่รักดีเลยที่เจอเธอที่นี่ มีอะไร ทำไมดูเครียดขนาดนี้
ยุพราชล็อกกี้เขาเป็นคนที่แปลกมากเลย ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ แล้วฉันก็รู้สึกแปลกๆว่าเขาทำอะไรแปลกๆตลอดเวลาตอนที่อยู่ใกล้ๆฉันน่ะ แบบว่า
अपना बनाने की कसम खाई है तुझे अपना बनाने की कसम।
ไม่ ฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ คิดเรื่องไร้สาระโดยที่ไม่มีเหตุผลได้ยังไง แน่นอน การกระทำของร็อกกี้มันทำให้นึกถึงกุลก็จริง แต่มันก็แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น กุลของฉันไม่ชอบร้องเพลงนี้ เขาเกลียดเพลงนี้
เอานี่ยุพราช ทุกอย่าง พร้อมแล้วใช่ไหม โอเคงั้นฟังเพลงนี้นะเพลงนี้
तुझे अपना बनाने की कसम खाई है।
ฉันต้องใช้เพลงนี้ที่งานของฉัน นี่เป็นเพลงรักของฉันกับพลวีเลยล่ะ ฉันชอบเพลงนี้ เนื้อหาดีทำนองก็เพราะด้วย ฉันสาบานเลยว่าจะทำให้เธอเป็นของฉัน ใช่ไหมล่ะ
ขอตัวนะคะ
ทวิงเกิล
นี่ มีอะไรเหรอทวิงเกิลเป็นอะไรไปเธอไม่ชอบเพลงนี้เหรอ เพลงนี้มันมากับความทรงจำที่น่าเจ็บปวดฉันเลยใช้เพลงนี้
ไม่นะ ไม่ใช่แบบนั้น เธออาจจะเครียดก็เพราะว่าการงานมันยุ่ง
โอ้
ฉันไปดูก่อนนะฉันต้องไปช่วยทวิงเกิลหน่อยละ
แน่นอน
ทวิงเกิล ทวิงเกิล เธอโอเคหรือเปล่า นี่ฟังนะทวิงเกิลฉันขอโทษ ฉันรู้ว่าเธอเกลียดมันก็เพราะฉัน ตอนฉันเคยร้องเพลงนั้นให้เธอฟังเมื่อ5 ปีที่แล้ว ตอนนั้นฉันยังเป็นคนบ้าอยู่เลย ฉันเคยร้องตอนสะกดรอยตามเธอ นี่ฟังนะ ฉันพูดกับร็อกกี้ได้นะไม่ให้เขาใช้เพลงนี้ จะเปลี่ยนเพลงก็ได้ตกลงกันได้เนี่ย
ไม่ ยุพราช ความทรงจำแย่ๆของฉันมันติดกับเพลงนั้น แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพลงที่กระตุ้นความทรงจำที่ดีของสองคนนั้นก็ได้นี่นา มันเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเรานะ อย่ามันเอาไปปนกับความชอบของลูกค้าเลย ฉันไม่คิดว่าเราควรจะพูดอะไรกับเขานะ ไม่ว่ายังไงเขาก็เป็นลูกค้าเรา เราต้องทำตามที่เขาบอกทุกอย่างสิ ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันไปล้างคราบกาแฟออกก่อนนะ แล้วเราจะได้กินอาหารเช้ากันยังไงล่ะ แล้วก็ดูหนังกันด้วย
ทวิงเกิล ฟังนะฉันรู้ว่าเธอไม่แสดงออกมา แต่ว่ามันสำคัญกับเธอมาก ฉันอยากจะ ให้เธอบอกกับฉัน ทุกครั้งเลย ที่เธอรู้สึกอะไรแปลกๆฉันเข้าใจเธอนะ ฉันช่วยเธอได้โอเคไหม นะ
เป็นไปได้ยังไงกัน ร็อกกี้นิสัยต่างจากกุลมาก หน้าตาก็ไม่เหมือน นิสัยยิ่งคนละขั้วเลย แต่มีบางเรื่องที่เหมือนกับกุลมาก จนทำให้ฉันคิดถึงเรื่องกุลไม่หยุด ห้องนี้มัน ก็ถูกแล้วนี่นาแล้วทำไมถึงล็อกล่ะ นี่ฉันสายแล้วนะเนี่ย ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย งั้น โทรหาผู้จัดการก็แล้วกัน ฮัลโหล ค่ะผู้จัดการนี่ทวิงเกิลสารณะนะคะ ฉันยืนอยู่ที่หน้าห้อง102ห้องมันล็อกไม่ยอมเปิดเลยค่ะกุญแจมันเปิดไม่ได้รีบมาเลยนะคะ ทำไมห้องมันถึงไม่เปิดนะ
คุณครับ
คุณคะห้องฉันยังไม่เปิดเลยช่วยเปิดมาหน่อยได้ไหมคะฉันต้องรีบไปทำธุระต่อนะ
เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ
ทวิงเกิลมีอะไรเหรอ ประตูล็อกเหรอ โอ้ตายจริงกำลังจะเริ่มการแถลงข่าวนะ ถ้าไม่พร้อมน่ะเดี๋ยวเราจะไปรับนักข่าวยังไงล่ะ ร็อกกี้จะต้องโมโหแน่ๆเลยอะ
ร็อกกี้โมโหทุกอย่างทุกคนตลอดเวลานั่นแหละนะ
ทำไมไม่เอากุญแจห้องของฉันไปก่อนล่ะ ใส่ชุดฉันใส่ได้อยู่แล้วล่ะ ถ้าไม่พร้อมน่ะเดี๋ยวไม่ทันงานนะต้องรีบแล้วล่ะตอนนี้
โอเค ทำไมไฟดับล่ะ คุณ คุณเป็นใครนะ คุณ
นี่คุณมาทำอะไรในห้องพลวี แล้วนี่ ใส่เสื้อผ้าของพลวีทำไม นี่มันบ้าอะไรกัน
คือว่าฉัน
ว่าไงนะ จะพูดอะไร มาทำอะไรที่นี่
ทวิงเกิล มีอะไรทวิงเกิลบอกฉัน ได้โปรดละทวิงเกิล เกิดอะไรขึ้น ฮะ
ไปบอกให้สองคนนั้นเลิกหวานกัน แล้วมาร่วมกันแถลงข่าวเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็อย่าลืมล่ะ เช็คดีวีดีของงานนี้ด้วย
ทวิงเกิลฟังนะ มีอะไรฮะ มีอะไรกัน มีอะไรบอกฉันได้ไหม บอกฉันสิมีอะไร ขอละเกิดอะไรขึ้นทวิงเกิล มีอะไร ทำไมไม่สบายใจเลยอะ ฮะ
คือว่าที่จริงแล้ว
ดีวีดีเหรอ
ใช่
ยุพราชคือว่าที่จริงแล้ว
ขอโทษทีนะครับตอนนั้นกูจะมีปัญหาแต่ไม่เป็นไรครับผมจัดการให้แล้วครับ ขอตัวนะครับ ขอบคุณ อะไร มีอะไรหรือเปล่า